ด่านนี้เหรอ
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับอยู่กับช่วงยามจะไม่เหงา เพราะเรามาสอง
อืม เพื่อนอยู่ไหน
<laughs> เพื่อนอยู่ไหนอย่าลืมเปิดประตูกันนะเพื่อนๆเอา
ก็อยู่นี่นะก็อยู่นี่
เอา ยูยูรินิ่ง ยูริ
แย่นเลย
ยูรินิ่ง แย่แล้ว
มาแล้ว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 
กูเจอกูเจอเอ้ยตีตีเปิดกระทองดิ กูได้ตะปูเฮ้ยเบลเบลเบลไปหามึงตีตีเบลไปหามึง
หนึ่งพอแล้วหนึ่ง
โอ้โอ้หากูที่ไหนมันทำลายประตู
ไปเปิดประตูดิไปเปิดประตูที่ไว้
เอาแล้ว
โอ้เบลเบลมีข้างหลังว่ะเบลมีข้างหลังว่ะ
แย่นแล้ว จะทุบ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 
เฮ้ยนี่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 ที่กู
ทำลายประ
mark ที่กู mark ที่กู mark
mark mark ดิ mark ดิ
มันมันไล่มันไล่ทำลายประตูหมดเลยว่า
ไหนมึงอะ mark มึงอะเออ mark ไว้ mark ไว้
เดี๋ยวกูไปเล่นเปิดประตูก่อน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่เล่น
มีที่ขังผี
เพื่อนเอ้ย
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่ไหน
โอ้ยหลังกูแล้วสวกแล้ว
สวกหลังแล้ว
เล่นก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน สวดอยู่
มันไล่กูแล้ว
สวดอยู่สวดยับยับเลยสวดยับยับเลย
ไล่ ไล่ไปเลยไล่ไปเลยขอขอสักสองชั่วโมงไป
หายหลุดเฉย
เย้แล้ว
เย่แล้วเย่แล้วยามจะ
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ
ยามจะไม่เหงาโดนเนอะ
เท่าเท่าไหร่วะเฮ้ย
แถวมึงเลย
เอาอยู่หลังกูอยู่หลังกูเลยอยู่หลังกู
โอ้ ยาม
เออโดนไปจวกหนึ่ง
โดนไปจ้วงนึงเหรอเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
เออ
ไม่ไหวอาบเยี่ยวมาแล้วเพื่อนอยู่ไหนไหวอาบเยี่ยวมาแล้ว
เอาวางใส่กูเลยวางใส่กูเลย
สตันไปทีนึงสตันไปทีนึงสตันไปทีมันเลี้ยวซ้ายไปหามึงแล้ว
เปิดกล้องทองอยู่แป๊บหนึ่ง
เอา
มันเลี้ยวซ้ายไปหามึงแล้ว
ไม่อยู่แล้วจ้า
ไม่อยู่แล้วจ้าเปิดกล่องกันรู้ๆเลย
รอดเปล่าเอออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้
มาร์คพี่แบบต่อเนื่องมาร์คพี่แบบต่อเนื่องอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เสียบ
โอเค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 
โอ้ยมากูมากูแล้วมากูแล้วโอ้โอ้ย
ตรงตรง
เย็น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 
ตรงนี้มีสายสิญจน์
โอ้ยมันมันวิ่งมาไวมา
ตรงนี้มีสายสิญจน์ พันสายสิญจน์ไว้ให้แล้วตรงนี้มีสายสิญจน์
เฮ้ยผีงงผีงงผีประตูแล้วหลบเข้าในตู้ผีงงนะครับ
<laughs>
เดินผ่านเฉย
เดินผ่านเฉยเลยเออ
ทำไมเมินเราอะผี
เออครับ
ทำไมเป็นน้องเบลเมินผมอย่างเงี้ย
เอามาชัวร์มันมาชัวร์นั่นมาชัวร์ติดตันแล้ว
เออ มาชัวร์มา เอามัน มันอ๋อมันมันรอเกาะมันรอเกาะมันรอเกาะ
มันมึนงง มัน
อ๋อ
กูสวดเล
มึนงง
เออต้นต้นไปต้นเฮ้ยต้นไปต้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลสเอง
ย
ผีตัวเนี้ยมันก็
เออเล่นเองเหรอ
มันกระจอกมันกระจอก
จะเล่นเองเหรอได้ดิได้ได้ได้
มันมันกระจอกมันกระจอกมัน easy ตัวเนี้ยมัน easy
ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเจอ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 นี่
Easy easy ก็เฮียแล้ว ง้างมาเลยเหรอง้างมาเลยเหรอเอาไม่โดนเหรอไม่โดนก็มาดีครับ สักทีไหมล่ะสักทีไหมล่ะย่อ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 เอาเอาเอา เอามันทิ้งกูมันทิ้งกูไปแล้ว
ได้ปะนะได้ปะ
เศร้าเสียใจ
ยาอยู่ข้างล่างมีมียาอยู่ข้างล่าง
โอ้โอ้
มันไปเล่น
อ้าว
ไอ้กดผิด
<laughs> ผีมัน
ติมมันไปหามึงชัวร์
ผีมันเมินยามว่าโอ้ย
มาดิ
อะไรใครวะ โอ้ย ไรยามเหรออ๋ออะไรติมคุง สักทีปะล่ะอ๋อไม่โดนเลย สักทีปะล่ะสักทีปะล่ะงงมึนไปสอง เฮ้ยมาไล่ติมรัวๆเลยว่ะสวัสดีครับรอเฮียอะไร
ไป แล้วใครมันวิ่งไปวิ่งมาวะเนี่ยฮะ
อย่าลนดิเราอะเราอย่าลนดิ
เราหลอนเลย
เล่นติมอยู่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 
ไล่ติมรัวๆเลยเฮ้ยต้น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 ดูดูดูติมให้หน่อยนะติมให้หน่อยถ้ามันหลุดแล้วบอกกูที กูสวดอยู่ ได้สี่ได้สี่สิบ
ติมนิ่งว่ะ
ร้อยทีมโดนเสียบแล้วทีมโดนเสียบแล้วนี่
เปอร์เซ็นต์แล้ว
ติมโดนเสียบเรียบร้อย
เสียงเสียบ
ตาย
วับใส่กูแล้วไง
เรียบร้อยเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เสร็จปุ๊บถ่ายปุ๊บหลบในตู้จึ้งผีงง
เฮ้ย
เฮ้ยเจอกูอยู่ที่กูอยู่กับกูอยู่กับกู
เฮ้ย โอเคโอ้ยอยู่กับกูแล้ว
กูกูชุบทีมเดี๋ยวกูชุบทีมเดี๋ยวกูชุบเองกูชุบเอง
อ่ามึงชุบติมใช่ไหมเออไปสวดต่อั
ก็มาดีคร บก็มาดีครับเดี๋ยวเจอสูตรพี่สูตรพี่สูตรเข้าไห่
เออสุด
ปึ๊บ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปกูสวดอยู่กูสวด
ไม่น่าจะเล่นได้แล้วดูทรงมันง้างมีดมาแล้วไม่โดนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเย่แล้วเย่แล้วจังหวะเนี่ยเย่แล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ปึ๊บโอ้ยสองทีไม่มี stamina เลยนะ เข้าตู้กันแล้ว
ทีมเล่นไปทีมเล่นไปทีมเล่นไป
เฮ้ยอู้สามทีเฮ้ยสามที
เรียบร้อยกว่า
เฮ้ยสามทีเพื่อน
ไม่น่าจะรอดแล้ว
โอ้โห
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วหนึ่งเก้าเก้าแล้วหนึ่ง
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้ได้ยาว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 ก็เฮียละ
อยู่ไหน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 
เอานี้ไปกิน มีข่าวไหมอะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเอ้ยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
มันมองโอ้ย มันมองไม่เห็นอะ มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาก็มาดีครับ
เดี๋ยวช่วยไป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 เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ไม่ต้องเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เล่นเองเดี๋ยวพี่เล่นเองเอามุดไหเอางงหนึ่งงงสองงงสาม
อ้าวมันไม่เล่นกับมึงเลยอะ
งงสี่งงมันเล่นกับกูนี่แหละเพื่อนปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า
มันเล่นกับกูเลยอะ โอเคโอเค
ว้าว มาไล่กูแบบต่อเนื่องเลยเพื่อนมาไล่กูแบบต่อเนื่องเลย
อ่ะ กู กูกูเอาของให้ดิอ่ะ
โอ้ยแตกเอ้ยเข้าไปไม่ทัน
อ้าวไม่เห็นเหมือนเห็นมีใครลอยลงไปข้างล่างนู่น
เนี่ย
Surprise, motherfucker.
วับใส่แล้วไอ้เหี้ย
เรียโอ้ มาไปเรียบร้อยแตกหนึ่งเรียบร้อยแตกหนึ่งเชฟไปทีหนึ่ง
แชะ
เราไปช่วยกันเราไปช่วยกันเราไปช่วย
เฮ้ยยามมาช่วยหน่อยดี โอ้ยว่าลากผีมาหาเออ เฮ้ยตัวนี้อยู่ใครอะพี่อยู่ใครเหรอ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยใครอยู่ในน้ำอะ
เอา
มึงลงน้ำทำไม
เอาแล้วมึงอยู่ไหนอะเอากูเห็นเออกูเห็นวิญญาณอยู่ในน้ำไง
เฮ้ยตัว
เดี๋ยวตามหลังพี่เลยน้อง
เอากูเห็น
เอาเฮ้ยอะเฮ้ยวิญญาณกูบ้าก็เหรอ
วิญญาณมันอยู่ในน้ำกูทำไงอะ
เออไม่อยากเลย
แย่แล้วเฮ้ยคลิปนี้มึงอย่าลบนะมึงอย่าลบนะเอ็มมึง
กูกูบ้า
กูกูตอนตอนเมื่อกี้กูเห็นไงตอนที่มึงตายปุ๊บเหมือนคนแบบลอยลงน้ำฟิวอย่างกับลอยกับในลอยในอวกาศเพื่อนลอยลงน้ำเลย
ต้นมาหามึงแล้ว เฮ้ยต้นมึงต้องรอดไหมึงต้องรอดไหดีรอดไหรอดไหปิดประตูก่อนยืมเข้า ขึ้น มันขึ้นนะ
สวดสวด
เอาเขาใช้ได้ไม่ได้เอา
คือขึ้นได้แต่แค่มึง มึงต้องรีบขึ้นเลย ต้นหน้ามึงแล้วหน้ามึงมาเอามาขวามึงแล้วโอ้ยามันไปหามัน
เอาเร็วเลย
ฉีกซ้ายวิ่งขวาขึ้นไหต่อ
รับที
โอ้ยมันข่าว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 จั๊วมันข่าวจั๊วมองไม่เห็นต้นแอบตรงนั้นไว้ก่อน ต้นสามสองหนึ่ง จั๊วเต็มหลัง
เห็นเหรอ เห็นอย่างนั้นเหรอ
เพื่อนไปเก็บแล้ว
เห็นดีเฮ้ยต้นตัวเองเฮ้ยต้นจั๊วต้นจั๊วต้นจั๊ว
อ๋อ
จุ๊จุ๊จุ๊
ของก็ไม่มีกูช่วยยังไงวะเนี่ย
ต้นต้นแตกเลย
ถามจริงนะ
วาร์ปใส่ไข่เนี่ย มันวาร์ปใส่ไข่นี่
วาร์ปใส่ติมวาร์ปใส่ติม เออติมติมติมทิ้งแล้วติมทิ้งแล้วติมทิ้งแล้วไปเก็บที
มันไล่อยู่มันไล่อยู่ หน้ามันเลยเต็ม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 คู่เลย
ไอ้เหี้ยมึงมาทำไมตรงนี้ตีมมึงทำอะไรอย่างนี้ทำไมมึงทำอย่างนี้ตีม
เฮ้ยติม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 ด่วนเลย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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วด่วนเลยด่วนเลย ไม่ใช่ อีนั่นมันจะมันมันน่าจะตายแล้วด่วนเลยด่วนเลย
ทำไมตีมทำอย่างนี้ตีม
ติมตายแล้ว
เฮ้ย ทำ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 
ติมตายเลย
ผีจะมาในสามสอง
ไม่ได้ทำ
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ว้า
ว้า
ทางใครทางมันแล้วเด้อโตใครก็โตมันแล้วต่างวะนี่
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
มึงไม่น่าร้อนแล้วล่ะมึงไม่น่าร้อนแล้ว
เหนื่อยทำไม จะเหนื่อยทำไม ยูริต้องแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไง
แล้วกู
ต้องอีใจ
แล้วกูจะรอดไหมแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย อ้าว
Surprise, motherfucker.
เฉียด
มันแอะแอะใส่
กลางหน้ามึงเนี่ย
หน้า กูเลยหน้ากูเลย
ร้อย มึงต้องกลางอาณาเขตดิเพื่อน
อารามส่งซ้อนมาน
เฮ้ยเฮ้ยเข้าประตูมิติเข้าประตูมิติเข้าประตูมิติ
กูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วยช่วยกูช่วย
โอเคโอเคโอเคเอาไปเลยไปเลยยาวยาวยาวๆขอสักสามปีไปดิขอสักสามปีไปขอสัก
เดี๋ยวกูช่วยดิ
สดต่อกูสดต่อกูสดต่อ
สามปี
ขาวแล้ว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 
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ขาวที่ไหนไม่เห็นไม่เห็นมันไม่ขาวไอ้เหี้ยมันบั๊ก
ขอสักสามปีไปขอสักสามปีไป
เฮ้ยเออมันง้างแล้ว
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เออ
มันง้างแล้วมันง้างแล้ว
เล่นไปเล่นไปสดอยู่สดอยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สวดอยู่เหรอ
เดี๋ยวกูสวดเครื่องล่างแล้วกันเล่นไหวไหมเนี่ยไหวเปล่าไหวเปล่า
เออ อ๋อไปผีบั๊กเห
ไหวไหม
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว
รอ ไปผี
เบลบอกผม
ไปผีเน็ตหลุดเลยเหรอผีเน็ตหลุด
เฮ้ยสวดสวดดิสวดดิ
เฮ้ยเฮ้ยยับดิ
เฮ้ยดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยผีผีเน็ตหลุดเลยเหรอเฮ้ยดูดิวิ่งวิ่งวิ่งติดกำแพงวิ่งติด
มึงอย่าเล่นเยอะ
เฮ้ยผีนิ่งอะทำไงดีอะ
กลางเสร็จแล้ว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 
โอ้ยยาวๆยาวๆเดี๋ยวพี่ดูให้พี่ดูให้
อันนี้เสร็จยังอันนี้เสร็จยัง
เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
อันนี้เสร็จยัง
เดี๋ยวในเครื่องที่กูสวดตรงนี้
เอาตกเลย กูรอตกแล้วกูรอตกแล้วกูรอตกแล้ว
ยังยัง
ตอกเลยตอกเลยตอกเลย
ตอนแล้ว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 ไล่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 เสร็จแล้ว
เสียบเลยเสียบเลยอยู่กับผีอยู่อยู่ผีอยู่ผีผีวิ่งผีวิ่งชนผีวิ่งชนเสาเสาเฮียอะไรวะเนี่ยเสาบ้าน
ทั้งวันเราบอกเลยทั้งวัน
ทั้งทั้งวันนะทั้งวันนะ
กูไล่เปิดกล่องรอแล้วเนี้ยกูไล่เปิดกล่องรอแล้วเนี้ยมา
อ่ะมึงไปมึงไปไล่ปากเลย
เอาผีหลุดนะ
ผีออก ออกไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
จบเลย
โหดเกิน